เมตตาระดับสองคือ จาคะ เมตตาระดับสามคือเมตตาอัปปมาณา ถ้าเมตตาอันที่สองจาคะเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราจะไม่หวังโลกธรรม ทำอะไรก็จะให้สุดตัว เมตตาธรรมดาไม่พูดถึงแล้ว เมตตาจาคะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เมตตาอันดับที่สามคือเราไม่มีความโกรธค้างอยู่ในใจเลย มีความหงุดหงิดมีความ ขุ่นใจอะไรอยู่ก็เมตตาอัปปมาดาก็จะไม่เกิด ซึ่งตรงนี้ ก็ให้เราพิจารณาว่าไอ้ตัวเมตตาตัวเนี้ย มันเกิดกับเราหรือยัง แต่นี้ถ้ามันไม่เกิดเราจะทำให้มันเกิด ถามว่าจะทำยังไงให้มันเกิด ก็ยกตัวอย่าง คือจากบทนี้ไปเนี่ยต้องใช้ ตัวอย่างพระพุทธองค์หมดเลย พระพุทธเจ้า ถ่ายให้เราเห็นว่า ใน พุทธศาสดาเนี่ย ในการ์ตูนพุทธศาสดาเห็นว่าทุกคนเดินทางไปทางเดียวกัน ได้ดูไหม ทุกคนเนี่ยเดินไปทางเดียวกัน เราก็วาดภาพในความเป็นจริงในชีวิตเรา คนเพื่อนฝูงเพื่อน พวกอะไรก็เดินทางไปทางเดียวกัน แต่พอเดินไปสักพักหนึ่งคนนี้ติดธุระคนนี้ติดนู่นติดนี่ หรือ คือจะไปทางเดียวเพื่อความไม่เพื่อความสนุกเพื่อความ พ้นทุกข์กันแหละ แต่เห็นแต่คนนู้นติดธุระคนนี้ติดธุระ ใจรู้สึกยังไง รู้สึกยังไง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะหงุดหงิดอะค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้รู้สึก เข้าใจแล้วค่ะว่าทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกัน แต่ว่าเขาอาจจะไปช้าหน่อย อาจจะมีธุระปะปังเขาต้องเคลียร์ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา
ถูกต้อง นี่แหละเขาต้องเคลียร์ธุระเขาซะก่อน
ค่ะ
ไอ้การเคลียร์ธุระของเขาเหล่านี้พระพุทธองค์สอนว่า วาสนาวิบากกรรมของแต่ละคนไม่เท่ากัน เขายังมีกรรมอยู่เขาต้องขับไปใช้ก่อน ถ้าพูดถึงชีวิตจริงจะเป็นอย่างนี้เลย
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งว่าบางครั้งเขายังไม่รู้ว่าควรจะรีบแล้วนะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เราไม่ลงไปอย่างนั้นแล้ว เอาเป็นว่า เขาไม่พร้อมที่จะไปอ่ะจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือเขาติดกรรมของเขา นะพระพุทธเจ้าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน นะ เขาติดกรรมของเขาอ่ะเขาต้องใช้กรรมของเขาก่อน ใจเราก็จะผ่อนธุระได้ไม่ไปตำหนิตีเตียน หรือไม่ไปขุ่นเคืองได้ เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
แต่นี้ เงื่อนอันนี้ถ้าเป็นเบาๆเราปล่อยได้ ไม่ เมตตาอัปปมาณยาเกิดได้ บางครั้งบางเงื่อนเนี่ยมันไม่ยอมปล่อย แต่ที่เราเคยใช้มาแล้วมันได้ผลเลย มันไม่ยอมปล่อยมันยังขุ่นอยู่นั่นแหละ แล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาดับมันมาคลายมัน ต้องเอาพระพุทธเจ้า ที่ท่านเห็นพระเทวทัตถูกธรณีสูบ เอาศรัทธาตัวนั้นเลยมาใช้ ก็นี่ไงพระพุทธองค์ถูกพระเทวทัตแกล้งมาสารพัดเรื่อง เห็นไหมท่านถูกแกล้งมาสารพัดเรื่องท่านยังไม่ถือโทษเลยอะนะ แม้กระทั่งฉากสุดท้ายที่พระเทวทัตกำลังถูกธรณีสูบและสำนึกผิดถวายคางให้กับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ มีอภัยทานให้แล้วก็กล่าว ด้วยความเมตตาว่า เธอตามมาแล้ว เธอจะได้เป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้านามว่าอธิสาระเห็นไหมมองให้หมายคล้ายๆกับว่าพระเทวทัตจะตามมาเป็นคนสุดท้ายในกัปของพระพุทธเจ้าเลยอะละ แต่ก็ยังไปพ้นนะ เห็นไหม แล้วเธอก็พูดไม่มีแววตา ของการตำหนิติเตียน เห็นไหมทั้งที่ท่านถูกประสงค์ร้ายมาตลอดทาง เห็นไหมด้วยความเมตตานั้นก็ให้เราเปรียบเทียบว่าขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนการกระทำถึงขนาดนี้ แล้วพวกเราจะ มีอะไรถูกตำหนิติเตียนหรือว่ากระแทกกระทันอะไรก็ตามเป็นเรื่องธรรมดาหมดแล้ว อภัยเราจะได้อภัยได้พระพุทธเจ้ายังโดนเลยเทียบแค่นี้แหละ เพื่อให้เกิด เมตตาอัปปมาณญา นะแล้วกลับไปทวนที่เราติดตรงไหนอีกให้คลายออกให้หมด นะนี่คือข้อที่หนึ่งให้เมตตาอัปปมาณญามันเกิด ข้อที่สอง ดูอัตตาตัวตนที่มันแอบกินเรา กินตอนไหนรู้ไหม สมมติเราพิจารณาอะไรก็ตาม เชื่อไหมเราใช้สมองคิด ใช่ป่ะ หาเหตุหาผลเราใช้สมองคิดทั้งนั้นแหละ พอคิดพอได้ปั๊บเราเนียบ ไม่ได้เกิดกระหยิ่มยิ้มย่อง ก็คือความภูมิใจ เข้าใจนะเนี่ยภูมิใจใช้ความคิดหมด แต่พระพุทธเจ้าบอกมันเป็นสังขาร เราแทบจะเถียงในใจเป็นสังขารได้ยังไง มันก็เป็นด้วยเหตุด้วยผลน่ะ ถึงขนาดตอนนี้มี บางสำนักเทศออกมาเลยว่ามันต้องคิดที่ไม่คิดไม่ได้หรอก แต่พระพุทธเจ้าสอนยังไงรู้ไหม บอก พอคิดปั๊บโอเคคิดการเล็กเนี่ยมันสำเร็จ มันจะเกิดอะไร ความกระหยิ่มยิ้มย่องกูคิดได้ พอคิดงานใหญ่ขึ้นหน่อยเกิดความภูมิใจ เชื่อไหมไล่ความภูมิใจเนี่ยเรามาแฝงเป็นอัตตา
เชื่อเจ้าค่ะ
และอัตตาตัวนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนรู้ไหม หลวงตาเดินอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้ว ท่านก็คิดพิจารณาเงื่อนธรรมต่างๆ แล้วเสร็จแล้วท่านก็เอาเหตุเอาผลที่ท่านคิดนั่นแหละไปเถียงกับหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นไล่ออกจากกุฏิ ให้ท่านก็มานั่งพิจารณาโอ้ย ไอ้ตัวอัตตาตัวนี้มันร้ายกาจเนี่ยมันสะสมโดยไม่รู้ตัว หลวงพ่อก็มาจะชี้ให้เห็น โทษของ ตัวสังขารคือตัวความคิดคิดของเราที่เด็ดเดี่ยวที่เก่งนี่แหละ มันย้อนกลับมากินเราเนี่ยไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นตราบใดเราไม่คิด เราเห็นโทษมาแล้วนะเราก็จะไม่จับมันอีก นะหลวงตาบอกว่าพอสมมติว่า ไปเก่งเอาชนะครูบาอาจารย์แล้วต่อไปเนี่ยความเก่งตัวนี้มันจะส่งตัวเองไปเอาชนะพระพุทธเจ้ากลายเป็นเทวทัต เนี่ยเป็นอย่างนี้ นะเนี่ยตัวแสบไอ้ตัวภูมิใจน้อยๆกูคิดเองอะไรเนี่ย นะ อยากเข้าใจนะนี่ต้องระวังไปเลยสองอันนะที่สำคัญ เนี่ยพอเราเข้าใจตรงนี้อ้าวแล้วจะทำไง นั้นเราถึง เงื่อนธรรมต่างๆในการพิจารณาต้องไปดูว่าพระพุทธเจ้าพิจารณายังไง เอาพระพุทธเจ้ามาเป็นหลัก ท่านพิจารณาว่าอย่าง เงื่อนสุดท้ายอย่างที่ท่านสอน เราที่เราเรียนรู้มาสอนพระอานนท์ อานนท์อีกเรานิพพานไปแล้วอีก90วันเธอจะได้เป็นพระอรหันต์ อานนท์ก็โอ้โหเดินจงกรมหัวทิ่มหัวตำเลย ถามว่าขณะที่พระอานนท์เดินจงกรมหัวทิ่มหัวตำนะ เห็นไหมใจมันระลิกระลีอยู่กับคำบอกของพระพุทธเจ้าคือสัญญา และใจตอนนั้นน่ะ มันไปอยู่วันที่90แล้ว คือสังขาร เวทนาก็โอ้โห ดื่มด่ำดื่มด่ำ เห็นยัง ว่า ตกลงอยู่กับปัจจุบันไหม ไม่อยู่ แล้วก็พระอานนท์ก็เดินจงกรมจนกระทั่งหมดเรี่ยวหมดแรงขาฟิด ก็ไม่ได้ที่ท่านก็เลยท้อ พอนี่มันวางสัญญาไหม วางสังขารไหม เมื่อมาวางสัญญาสังขารเวทนาก็เลยวางไปด้วย เห็นไหมเพราะท่านกลับมาอยู่กับปัจจุบันเวทนาก็วาง เวทนาวางตัณหาล่ะขยับไหม ตัณหาก็จะไม่ขยับ ใจก็เลยนอนนิ่ง เห็นว่าขันธ์ทั้งห้านอนอยู่บนพื้นเลยพื้นโลกนั่นแหละ ความเข้าใจก็จะลอยขึ้น ตรงความเข้าใจนี้เอาใจขึ้นมาไหม ไม่เอาใจขึ้นมาไม่ได้เอาตัณหาขึ้นมาเอาแต่ความเข้าใจขึ้นมาตรงนี้แหละอวิชชาดับ อ๋อเป็นอย่างนี้เอง นี่แหละเข้าสู่มรรคผลนิพพานเข้าอย่างนี้ พอ พระอานนท์ท้อพอท้อปั๊บอยู่กับปัจจุบัน ท่านทำมาหมดแล้วอ่ะ ก็เลยเกิดเข้าใจก็ลอยขึ้น แล้วเข้าสู่นิพพาน นิพพานตรงนี้คือนิพพานดิบนะ เราเข้าใจวิธีการ พอแล้วแค่นี้ สุภัททะมั่ง วันเพ็ญเดือนหกนี้เธอ จะได้เป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าตรัส สุภัททะเดินจงกรมขาปิดเหมือนกันเห็นไหม ได้ไหม ไม่ได้ ก็ท้อแบบเดียวกับพระอานนท์แหละ พอท้อสัญญาก็วาง สังขารก็วาง เวทนาก็วางแบบเดียวกัน เห็นยังอวิชชาก็ดับความเข้าใจเกิดขึ้น เราเข้าใจยังเนี่ยเข้าสู่มรรคผลนิพพานเข้าอย่างนี้ มีความคิดไหม เอาความคิดไปเข้าไหมไม่มี วางเรียบไปหมดไม่ได้เอาอะไรไปเลยมีแต่ความเข้าใจเกิดขึ้นความเข้าใจเกิดขึ้นเนี่ยอวิชชามันดับ แล้วก็พ้นไปตรงนี้ นะไม่ได้เกี่ยวเราเก่งไม่ได้เกี่ยวกับปฏิภาณไหวพริบไม่ได้ใช้เลยอ่ะเดินให้มันเหนื่อย เอาสัญญาสังขารให้มันวางลงไป เพราะสั่งให้มันวางก็ไม่วางสัญญาสังขาร ดับมันก็ไม่ดับ เดินให้เหนื่อย จนกระทั่งมันคิดไม่ไหว
อ๋อ
มันทำไม่ไหว มันก็เลยดับพอดี
เดิน จุดประสงค์ที่เดินให้เหนื่อยเพื่อเราจะได้ไม่มีแรงที่จะมาคิดฟุ้งซ่าน
ถ้านี่คือคิดอีกไม่ได้ก็เดินให้เหนื่อยเพราะมันกำลังฟุ้งซ่านอยู่พอเดินให้เหนื่อยมันเลยไม่ฟุ้งซ่านพอไม่ฟุ้งซ่านก็เลยเข้าใจเอาแค่นั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปจำอย่างนี้จะเป็นสัญญาซ้อนสัญญา เราก็เดินจงกรมธรรมดานั่นแหละให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วทุกอย่างมันจะเกิดลงตัวมันเอง ตั้งเป้าไม่ได้ เราเข้าใจนะ เงื่อนธรรมทิพนี้จะให้รู้สองข้อนี้ แล้วก็จะวาง นะ วางตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรโผล่มาให้อีกแล้ว สอนไปหมดแล้วนอกจากมาเก็บรายละเอียด แต่ข้อสำคัญระวังนะ สังขารตัวเอง ที่ หลวงปู่มั่นตะโกนว่าหลวงตาไล่หลังมานั่นแหละมาหลงสังขารมาหลงสังขารหลงอย่างนี้ก็คือ ตัว ความภูมิใจนั่นแหละที่เป็นสังขาร สร้างหลอกตัวเองโดยไม่รู้ตัว มีอะไรซักไหม นะเดี๋ยวแต่ทำ ถ้าทำตรงนี้ก็แทบจะเบาหมดแล้ว แต่นี้ถ้าไม่เบา มาดูที่อะไรรั่ว มาซ่อมกัน นะจากคลิปนี้ไปเราก็จะ สอนให้ซ่อม ซ่อมตัวแรกก็คือ ตัวอัตตาตัวตนที่ถ้ามันยังหนาอยู่มันก็จะไม่ลง แล้วก็ต้องทำให้มันบาง ด้วยวิมังสาตลอด จนกระทั่งไร้ตัวตนแต่มันไม่หมดหรอก ไร้ตัวตนเพราะมันจะติดเจตสิก และเจตสิกคือว่ามาทำด้วยวิธีนี้ต่อ แต่ทุกอย่างให้มันราบเรียบไปถึงเหลือเจตสิกซะก่อน มีอะไรซักอีกไหม ไม่มีนะ ไม่มีก็ยกให้ท่านอาจารย์กระเชนต่อเดี๋ยวถ้าอาจารย์ท้องเบาแล้วจะได้ไปนวด
หลวงพ่อเจ้าค่ะที่ว่าอัตตาตัวตน อัตตาตัวตนเยอะขึ้นเนี่ย มันสัมพันธ์อยู่กับทิฏฐิที่มากขึ้น
อะไรนะ
อัตตาตัวตนที่เยอะขึ้นก็สัมพันธ์กับทิฏฐิที่มาก
เยอะขึ้น ก็ทิฏฐิมากขึ้นมันมีความมั่นใจไง
ค่ะ
ที่แรกมันแค่ กระหยิ่มยิ้มย่องกูคิดได้ ต่อไปกูชักเก่ง เห็นยังอ่ะตัวตนเริ่มโตขึ้นแล้ว
มันก็พ่วงมากับกิเลสทุกอย่าง
ไอ้ตรงไอ้ของแถมนั้นไม่ไปพูดถึงมาหมดทั้งยวงแหละ แต่เรามาดูเหตุที่มันมามันกินเราไม่รู้ตัวเลย นะเราก็เอาตัวอย่างจากครูบาอาจารย์ที่ท่าน ปมเล็กปมน้อยสำคัญสำคัญที่ท่านเหมือนกับวงเล็บไว้ให้อ่ะ อย่างเงี้ยอันนี้หลวงตาเลย <laughs> โดนหลวงปู่มั่น ขยับลงจากกุฏิ แล้วท่านก็บอกว่าตรงนี้สำคัญ แอบกินเอาสังขารมาซ้อนมาดูไม่รู้ตัวเจ้าของไม่รู้ตัวเลย นะอ่ะเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวเขาพัก แล้วนิมนต์อาจารย์